วัสดีค่ะ อยู่กับ ThaiNurse Journey กับลูกหมีอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปดูการหาหมอที่อเมริกานะคะ ซึ่งเราจะพูดถึงกรณีเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆค่ะ อย่างแรกคือเรามีประกันเราตรวจสอบว่าบริษัทประกันของเราที่เรามีเนี่ย cover กับคลินิกไหนบ้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็เข้าไป register คือลงทะเบียนเสร็จแล้วก็นั่งรอเรียกค่ะ แล้วพยาบาลก็จะมาเรียกเราเข้าห้องตรวจแบบนี้ค่ะ ไปนั่งวัดสัญญาณชีพ ซักถามข้อมูลและประวัติ ห้องตรวจจะมีลักษณะคล้ายๆตามรูปเลยนะคะ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆก็พร้อมใช้ค่ะ อันนี้พูดถึงในกรณีเจ็บป่วยเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้รุนแรงหนักมาก ถ้ารุนแรงหนักมากแนะนำให้ไปหาหมอที่โรงพยาบาลค่ะ เมื่อตรวจเสร็จแล้วนะคะ คุณหมอก็จะถามว่ารับยาที่ไหนใกล้สุดและสะดวกสุด เราก็จะบอกชื่อสถานที่ไปนะคะ ร้านยาร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านค่ะ เสร็จแล้วเมื่อกระบวนการเสร็จยาพร้อมแล้ว เขาก็โทรมาบอกว่ายาพร้อมแล้วค่ะ พร้อมกับส่งอีเมลมาซ้ำอีกเพื่อที่จะเตือนเรา ระยะเวลาช่วงที่เราสามารถเข้าไปรับยาได้นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆค่ะ ว่าทั้งหมดเท่าไหร่ ร้านยาและร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ
나도 모르게 너에게 가고 있나 봐. 부는 바람에 내 맘 전할래. Love is true.
เคาน์เตอร์ยาจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ซึ่งเวลาคุณหาหมอที่ในโรงพยาบาลก็ตามหรือคลินิกก็ตามนะคะ หมอก็จะถามว่าไปรับยาที่ไหน ร้านยาใกล้บ้านที่ไหนที่สะดวกที่สุดค่ะ แล้วเราก็มารับยาตรงนี้เลยค่ะ
난 그걸로도 충분한데.
ยาพร้อมเอกสารแนะนำต่างๆนะคะ ซึ่งจะมีเขียนไว้ทั้งหมดในเอกสารที่เขาให้มาค่ะ
이렇게 대답해줘. Say yes, say yes. 너라서 좋아.
กลับบ้านกันค่ะ เอกสารที่เขาให้มานะคะ รูปร่างลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีข้อมูลทั้งหมดเขียนไว้ในนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลยาผลข้างเคียง แล้วก็ข้อพึงปฏิบัติค่ะ
I need you.